นี่คือระบบเสียง Super Hi-Res ที่แพงและดีที่สุดในโลกในรถ MG Maxus 9 คันนี้ครับใช้แอมป์ Ground Zero รุ่น Ultra A2 แอมป์ handmade จากประเทศอังกฤษมูลค่า 398,000 บาทถึง 2 ตัว ลำโพง Ground Zero Ultra 2 ทาง handmade จากประเทศเยอรมันมูลค่า 300,000 บาทกรวยลำโพงทำจาก carbon fleece ที่ให้ความแข็งแกร่งและเบาที่สุดลำโพง tweeter แม่เหล็ก hydrated neodymium ขนาด 30 มิล เครื่องเล่นระบบเสียงแบบ Hi-Res จาก Alpine รุ่น HDS 990 เป็นตัวท็อปที่สามารถเล่นระบบเสียงบลูทูธ Hi-Res ได้มูลค่า 45,000 บาท Processor Alpine ตัวท็อปรุ่น HDP D90 14 Channel มูลค่า 75,000 บาท ลำโพงหน้าใช้เป็น Ground Zero Plutonium กรวยลำโพงเป็นอลูมิเนียมผสมเซรามิก body stainless steel tweeter ตัวนี้ไม่ใช่ tweeter แต่เป็นลำโพง Full Range ที่ทำหน้าที่เหมือนกับลำโพง 3 ทาง มูลค่าชุดนี้ 59,000 บาท แอมป์ขับ sub Ground Zero Mini One กำลังขับ 800 วัตต์ มูลค่า 12,900 บาท เบสหนักลึกด้วย sub Ground Zero Hydrogen GZHW 10 SPL เป็นลำโพงแบบแบนไม่กินเนื้อที่ มูลค่า 12,500 บาท แล้วทั้งหมดนี้มูลค่ารวมกว่า 1,300,000 บาท เราจะมาติดตั้งในรถ MG Maxus 9 คันนี้ครับ